โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สิบสอง คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที เวเดอร์เบรเมนพบแฮร์ธ่าเบอร์ลิน วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที แอร์เบไลป์ซิกพบไบเออร์เลเวอร์คูเซน บาเยิร์นมิวนิกพบไมนซ์ศูนย์ห้า วอล์ฟบวกพบโบคุม สตุตการ์ดพบเอาส์บวก และเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ คืนวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ยูเนียนเบอร์ลินพบโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัก เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ชาลแก้ศูนย์สี่พบไฟรบวก และเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที โคโลนพบฮอฟเฟนไฮม์